ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม The Culling นะครับ The Cut รั่วก็ได้ <laughs> พอเล่นแล้วมันต้องรั่วเลยนะครับ อุ้ย เกิดใกล้ๆเมืองอีกแล้ว เอ้ย ขอยังมีคนก่อนเลยแล้วกันเนอะ ไว้ละ จะเข้าไปหาของอย่างสบายใจ โอเค ต้องเช็คดูรอบๆด้วยครับ โอเค <laughs> เพื่อความสบายใจ ขออย่าให้ใครแม่งมีแบบฉลาดมาเปิดเครื่องเลยนะ เปิดเครื่องแล้วแบบแก๊สพิษอะไรเข้ามาเงี้ย ต้องรีบหาอาวุธก่อนเลยครับ เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ในเมืองครับ มันเป็นเมืองใหญ่อะ มันเป็นตึกใหญ่อะผม คนอาจจะเข้ามาได้ โอกาสคนมาตรงนี้เยอะเยอะนะครับ อะไรเนี่ย เจอก้อนตังอีกแล้ว ห้าเหรียญ อืม ยังไม่มีครับผม โอกาสตายยังน้อยอยู่ <laughs> ขออย่าพึ่งมาเลย ขอค้นก่อน นะ เบนเดดขอบคุณครับ จะเอาไปจุกปากเลยครับ จุกปากตอนร้องเวลาโดนเพื่อนทุบอะ หวังว่านะครับ เบนเดดอีกแล้วครับผม อ่า เยอะจริงๆ เยอะจังไรจริง โอเค ตายไปคนสองคนแล้วสินะ ตายไปคนนึงแล้ว งั้นไปหาอาวุธที่เมืองอื่นก็ได้อย่างนั้น เดี๋ยวขอทำหอกก่อนครับ ก่อนอื่นต้องหาหินก่อน หิน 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 มันหายากจังเว้ย อย่างนี้ต้องสร้างขึ้นมาเองแล้วใช่ไหม ต่อยเลยครับ ต้องต่อย หมัดฮุกครับ หมัดฮุก ต่อยต้นไม้ทำไมงอก จ่อ เออ นี่ นี่แน่ นี่ ต่อยมือแหกไปข้างแหละ เออ เออ ได้แล้ว โอ้ มีเหนื่อยด้วยนะ งั้นทุบหินต่อเลยครับ จงงอกงวย ไอ้ก้อนหิน เออ เออ สองก้อนเว้ย นี่แน่ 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 เริ่มหอบแดก โอ้ ได้อยู่ แล้วก็ครับ ฟิวชั่นโดยด่วนเลยจ้า ไปหวาดเสียว โอเค จ้วง จ้วง ยังถือว่าช้าอยู่นะมีดเนี่ย นะ นี่ มันต้องแบบทำเสียงด้วย มัน <laughs> ถึงจะได้อิน แบบฟิวชั่นด้วยความยากลำบาก อืม ต่อไปก็ไปหาเมืองก่อนนะครับ เดี๋ยวคืนเดินดุยๆอย่างนี้ตายแน่ๆ ต้องรูดตังค์ด้วย นะพอเจอกล่องฟ้าจะได้เปิด ตรงนั้นมีเครื่องลมควันนะครับ ตรงนั้นเครื่องลมควัน พร้อมกับถังระเบิด แน่นตรงนั้นก็เมือง เจอปั๊มแล้ว เฮ้ย เสียงใครกำลังฆ่ากัน ไม่เอานะ ไม่เอานะ เสียงมันใกล้ๆเนี่ยครับร้องเออเหมือนคนเบ่งขี้ครับ โอเคตูเจอประเด็นแล้วไปเปิดเครื่องฆ่ามันดีกว่าเนอะลมควันแบบง่ายๆดี ตรงนี้รู้สึกนี่ไง <laughs> เราจะฆ่ามันโดยการลมควันเนี่ยครับ เราจะไม่เข้าไปฆ่าแบบ แบบไร้สติอย่างนั้น เร็วเข้าก่อนที่มันจะหนีออกจากที่อื่นโอเค ไปแล้วไปเร็วไปเร็ว หวังว่าไอ้คงตายในนั้นอย่างทรมานนะ <laughs> ไอ้ตูก็โดนด้วยนี่ว่ะ ต้องรีบวิ่งก่อน นี่คือการฆ่าไปทีละคนทีละคนนะผมโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อย เว้นแต่ว่าควันมันจะถึงหรือเปล่านี่ดิ ขอให้ถึงเนอะถ้าไม่ถึงนี่ <laughs> โอ้เฟลเลย ตรงนี้กระดูกอีกแล้วรูดแป๊บ โอเค ควันไม่ถึงจริงด้วยวิ เอองั้นไปป่าชาดาเองเลยแล้วกัน ของอย่างนี้มันต้องด้วยตัวเอง มาเลยข้าเตรียมพร้อมแล้ว อาวุธมีแค่ชิ้นเดียวก็เหอะ เองขอใช้แบบมีของโหดๆนะ ตรงนี้มันน่าจะมีเครื่องบ้างครับเปิดแล้วมันแบบลมควันจากด้านในอ่ะ นะครับนี่อะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้เองอะครับ อ้าวนี่ไงสวัสดีครับมาตายตรงนี้เนี่ย เฮ้ยเจอเครื่องนี่ อ้าวสองคนแล้วตรงนี้ เอ้ยใกล้ๆนี้มันไม่มีครับ และไอ้คนเมื่อกี้มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ช่างมันครับนี่ เอาของไปฟิวชั่น ห้าสิบเหรียญนะห้าสิบฟรังก์ใช่เปล่าฟรังก์รู้สึกว่าเงินนี้จะเป็นค่าฟรังก์นะครับ เปิดกล่องแล้วกัน ว้าวคอสโบ กับระเบิดไม่ได้ถ้าเกิดได้นี่โคตรโกงเกียน อืมตรงนี้ก็โดนรูทหมดแล้ว เปิดเครื่องหน่อยครับ อุ๊ยยังไม่มีใกล้ๆโอเคดีมาก เดี๋ยวไปหาไอ้นั้นก่อนครับหาเอ่อแก๊สนะครับไม่ใช่แก๊สดิ ควันพิษอ่ะนะครับ แล้วก็มาครับเป็นกระสุนเพิ่ม สักกันหน่อย มันต้องใช้อะไรนะถึงครับกระสุนเพิ่มเนี่ย ไม่แน่ใจแฮะใช้ไอ้นี่หรือเปล่า เดี๋ยวนะนี่ไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่แน่ๆตูนึกแล้วอันนี้มันเปิดเครื่อง มีอยู่หกไม่มีอยู่แปดนัดเออดูให้ดีๆแม่งเดี๋ยวโดนหลอกอีก นึกว่า <laughs> ครั้งนั้นแหละ โดนหลอกนึกว่ามีอยู่แปดนัดที่ไหนได้ไอเวน มีอยู่สามนัดครับคือว่าเลขสามกับเลขแปดมันคล้ายๆกันแน่ นะครับก็เลยโดนหลอกครับผม น่าจะผมมีแปดนัดจริงเนี่ยผมคงชนะแหละ น้ำตาจะไหล เออคงจะครับกับไม้แล้วมั้งเนี่ย เออใช่ ได้ลูกธนูเพิ่มครับ นี่สิบสอง อีกสักหน่อยแล้วกันเนอะ เผื่อเจอมันมาแบบเยอะหน่อยจะได้ยิงเยอะๆ แบบว่าตายกับธนูนี่แหละ อ่า ขาเพิ่มอืดโอเคสิบแปดก็เหลือแหล่แล้วมั้ง นะครับในลองเทสซิความแม่นยำ จี๊ดใช้ได้แต่เพื่ออะไรเนี่ย แค่ซ้อมไว้ก่อนนะครับ ลองดูรัศมีด้วยใช่มันอาจจะมีวิถีไง มีวิถีของของธนูนะครับของลูกธนู โอเคไปหาคนดีกว่านะงั้นแล้วก็พอมีของแบบ ป้องกันตัวได้นิดหน่อย อืมหืออยู่ฝั่งโน้นนะครับ แต่ว่ามันยังไม่พอครับมันต้องเจอปืนสิครับ นี่แหละป้องกันตัวได้ดีเยี่ยม เหลือกี่คนแล้วเนี่ย โอ้โหเหลือห้าคนแล้วครับ เฮ้ยไม่ใช่ดีหกคนอย่างไวเลย นะครับโคตรไวเลยครับ พวกเองนี่เจอกันยังไงเนี่ยดวงสมพงษ์กันมากเลยเหรอ เดินเดินแล้วจ้าจ้ากันเลย เฮ้ยนี่มันสะพานเราขึ้นสะพานดีกว่านะครับ ด้านล่าง เฮ้ยนั่นกล่องแดงครับเปล่า ถ้าเกิดกล่องแดงนี่น่าสนมากเลยนะครับนั่นครับกล่องแดง ไปครับระเบิดก่อนดีกว่าไหม ต้องขุดหาไม้แต่ว่าเรามีแค่ห้าฟรังเองครับมันต้องใช้สิบสิบเท่าไหร่วะ สิบสองฟรังหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ นะครับ เราจะได้ปลาอัดใส่ไปเลย เดี๋ยวรอแป๊บนะ เดี๋ยวไปหาเฮ้ยกล่องเขียวโอ้โห เยี่ยมไปเลยมีด นี่ก็ของดีเลยเนี่ย ทิ้งไปก่อนละกันเป็นเดทเนี่ย นี่ครับ มีดนี่ของดีเลยเนี่ยมันฟันเร็วครับระยะประชิดนี่ตายแน่นอน เร็วมากครับเร็วมาก โอเคถือของไว้ก่อน มีดดีกว่า เอ ตรวจเช็คหน่อยครับ เช็คประชากรตรงนี้ใกล้ๆเลยแสดงว่าเมืองนี้แน่นอนนี้ ใจเปล่านี้เริ่มถอยห่างเข้าใกล้บ้างถอยห่างบ้าง อืม เสียงอะไรเนี่ย ตุ๊ด ตุ๊ดอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็กล่องเขียวอีกแล้วโอ้โหนี่มันลาบลอย เช็คแป๊บละกันนะ เย็ด ทิ้งไปก่อนเลย อันนี้น่าใช้กว่าเยอะครับมันทั้งเร็วแล้วก็ทั้งแรงกว่าเยอะ อืมใช้ได้ใช้ได้ ตรวจอีกสักแป๊บละกันครับ เก้าเก้าถอยห่างแล้ว งั้นเข้าไปเช็คในเมืองนี้ก่อนละกัน นะครับเราต้องหาของให้มากที่สุดก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปปะฉาดะกับคน นะครับ นี่คือความปลอดภัยส่วนตัว อืมนี่ก็กล้องฉายดิกล้องฉายแล้ว ผมรู้ว่าหล่อไม่ต้องถ่ายขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ยยาอะไรก็ไม่รู้ ขอดูหน่อยละกันนะครับ ยาทำให้แบบต่อยแรงขึ้นอะไรเงี้ย ไม่น่าสนนะครับแล้วก็เครื่อง เฮ้ยนี่ไง เอาไปรีไซเคิลนะครับแล้วก็จะได้ฟลังก์มาแล้วก็เอาไป craft นะครับ craft เป็นระเบิดแล้วก็ไปปาใส่กล่องแดง นี่ เดี๋ยว ขอเช็คด้วย เพื่อความปลอดภัยครับ โอเค เอาเครื่องมาด้วยครับไปรีไซเคิล ได้หลายตังค์อยู่นะ รู้สึกว่าจะตายอีกแล้วนะครับคนเนี่ย อืด อืดได้สิบฟรังก์ก็ยังดีอ่ะ ต่อไปก็หาไม้ครับผมหาไม้ กลับไปรีไซเคิลตอนนี้ครบห้าสิบฟรังก์แล้ว ได้เพิ่มมาเอง ตามที่เรารอดตายนะครับ เดี๋ยวตู้นี้ยังไม่มีใครเปิดเลย ไม่มีอะไรแฮะ ไม่มีอะไร <laughs> มันจะสร้างทำไมเยอะแยะเนี่ยตู้เฮ้ยสเปรย์โอ้โหทิ้งไปเลยหอกเนี่ย นี่แหละครับของโคตรเกรียนมันจะทำให้จอมืดนะผม ผมเคยโดนแล้วนะ มืดนี่แบบมืดแปดด้านเลยโคตรเกรียนมาก ฉีดได้สองครั้งด้วย และนั่นคือโอกาสเรานะครับโอกาสฆ่าเพียงหนึ่งเดียว ฉีดปุ๊บแล้วเราก็จะแบบชูเชาะชูเชาะ แน่นอน เดี๋ยวไปหานั่นก่อนนะครับถัง ถังระเบิด ของแดงนี่ไงหาถังน้ำมันเนี่ย มันหายากเย็นจัง เฮ้ยพูดปุ๊บก็เจอปั๊บเลย เช็คก่อนใกล้ๆนี่มีไหม อืมโอเค ทิ้งเป็นเดทไปก่อนละกันครับตรงนี้ อยู่ใกล้ๆกับ กล่องแดงอยู่แล้ว เฮ้ย airdrop airdrop random airdrop สุ่มเลยครับ สุ่มตกประมาณนี้เหรอ เก้าเก้า ยังห่างไกลอยู่ โอเค รีบครับเลยจ้า เสียวคนจะมา ชวิงโอเค อืมยี่สิบ damage แฮะ ความแรงก็ใช้ได้เนี่ย โอเคไปแล้ววู้ มีอะไร ฮะ มีขวานเหรอ มีขวานเหรอ เออปาทิ้งเลย ขวานดีกว่านะครับฟันเร็วกว่าแล้วก็ความแรงนี่เป็นเลิศเลย ประมาณแปดถึงยี่สิบสี่ damage เนี่ย แล้ว bandage ตัวไปไหนแล้วอ๋อนี่ โอเคเช็คแป๊บ ยังอยู่ไกลอยู่ครับยังรอดอยู่สี่คนเนี่ยตั้งสี่เนี่ย ไปอยู่ตรงไหนกันหมด เมื่อกี้มีของมัน drop ออกมาด้วยครับ ของ random ที่มันบอกเมื่อกี้แสดงว่าอาจจะมีแบบเป็นกล่องอยู่จุดศูนย์กลางก็เป็นได้นะครับ นั่นหรือเปล่า <laughs> มีคนไปเปิดแล้วก็ตายแน่ๆเลยผมว่านะมันเปิดแล้วแบบผิดพลาดทางเทคนิค อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวต้องดูดีๆครับเผื่อมีกับดัก คนแม่งชอบวางไว้ครับกับดักเนี่ยพวกในนี้มันเป็นพื้นน้ำไหมผมเนียนมาก สี่สิบแปดฟรังก์ ต้องการอีกสองเดี๋ยวค่อยเปิดกล่องฟ้าครับผม อืม เช็คสักหน่อย อืมใกล้ๆนี้ไม่มีคนเลยครับ อืมตายไปอีกหนึ่งแล้ว ตอนนี้เหลือสามคนแล้วครับถ้าเกิดรวมผมไปด้วยนะ โอเคตอนนี้แมปมันจะโดนบีบขึ้นมาอีกแล้ว เรายอมเสี่ยงไหมครับเสี่ยงไปเปิดกล่องที่แบบมีระเบิดแอบอยู่ด้วยถ้าเกิดเราสุ่มไปเปิดได้กล่องที่มันมีเลื่อยอะนะครับลองคิดดูว่าแจ็คพอตแตกแน่นอนหรือว่ามีปืน อืมใกล้ๆนี้ไม่มีคนเลย นะครับนี่ครับกล่องกล่องระเบิดที่ถูกเปิดไปสองกล่องนี้แน่นอนครับเป็นกล่องระเบิดควันขึ้นเงี้ย ส่วนกล่องนี้น่าจะมีอาวุธครับต้องมีคนที่ได้ปืนไปแล้วแน่ๆเลยผมว่านะ หรือว่าของที่มันแบบโหดๆนะครับ อืม น่าสงสัยจริงๆนุ้ย อยู่ห่างกันเยอะจังนี่อ่ะเปิดกล่องนี้ละกันครับ ไหนๆก็ว่าง ขยำขยำสักหน่อย <laughs> ประแจครับผมประแจนี่ก็แรงนะครับแต่ว่าทุบช้าไปหน่อยมันช้ากว่าขวานเยอะเลยเลยไม่เอาดีกว่านะ ตอนนู้นควันมาแล้วควันเริ่มคลืบคลานเข้ามา โอกาสตายเยอะเนี่ย มีเหลืออยู่สามคนสุดท้าย อยู่รอดมาได้ไงวะเนี่ย ไม่เจอใครเลยครับ คือบางครั้งผมก็อยากจะหาคนนะแต่ว่าบางครั้งก็อ้าวเจอเลยครับ จึ๊ก โดนก็บ้าแล้วโอ้ยควันควันควัน เฮ้ย ตีโดนเน้นเน้น เน้นเน้น เฮ้ยเออตีแน่ ตี เขาชอบตีปะชะดะอย่างนี้กันเหรอ อุ้ยอุ้ยหอกก็แรงอุ้ย เฮ้ยโดนสองโดนลุมด้วยตีตาย อุ้ยมีปืนไอชิบหายกะจะฉีดใส่หน้าแล้ววิ่งไปฮิวซะหน่อย โอ้โห เอ็งนี่มันรอตุ๋ยนี่ว่าไอ้ขี้ตุ๋ย